วอสิบเอ็ดณจุดเกิดเหตุหน้าสนามพระมีเหตุคนร้ายคลุ้มคลั่งชิงตัวประกันคาดว่าเป็นเซียนพระ วสองกำลังไปที่เกิดเหตุ
โอเคมาทางนี้มาช่วยกันเคลียร์หน่อยเร็ว
อย่าพึ่งยิงอย่ายิงนะลดปืนลงก่อนลดปืนลงมีกล้องอยู่เต็มไปหมดอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้นะ ใครอยู่กับคุณนะฮะ อ่านี่คือจ่าดอย นี่คืออ๊อด มนต์ดำสายตรงสมเด็จวัดกระดิ่งเกิดอะไรขึ้นหรือทิดแมนออกมาทิดแมน
ไม่ใส่กางเกงด้วยวะ
คุณโกหกผมโคตรเซียน คุณบอกว่าเล่นพระแท้รวยทุกคน แล้วคุณดูผมตอนนี้ไม่มีใครโกหกคุณทิดแมนทุกอย่างต้องใช้เวลาคุณบอกว่าต้องใช้เวลางั้นเหรอคุณฟังนี่ผมลงทุนขายพระในเฟซลูกค้ามาปิดไปแต่ไม่โอนบอกให้เก็บไว้ให้ก่อน เดี๋ยวผ่านจะแวะมาเอานี่ผมรอมาตั้งสามเดือนแล้ว ต้องใช้เวลาเท่าไหนคุณบอกโคตรเซียนไม่ทิดแมนคนเรามันพลิกแพลงกันได้อย่ารอหรือหากินช่องทางเดียวพระบางอย่างก็ต้องขายเงินสดยอมขาดทุนขายทิ้งล้มมวยในสนามบ้าง อะไรที่คุณบอกว่าล้มมวยเดือนก่อนผมไปวางพระในสนามพระผมซื้อมาหมื่นสองพัน เปิดไปหมื่นเดียวแล้วขายไปแปดพันอย่างนี้ใช่ไหมเรียกว่าล้มมวยใช่ใช่วงการนี้ไม่ได้ไม่เสียคุณต้องอยู่กับมันให้ชินคุณดูอย่างพวกเราทำไมถึงอยู่กันได้คุณฟังผมนะโคตรเซียนวันนั้นผมยอมล้มมวยเหลือ แปดพัน เพราะผมบอกว่าได้ลูกค้าคนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวเดินไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ให้รอแป๊บหนึ่งทุกวันนี้ยังไม่กลับมาอีกเลย นี่ใช่ไหมที่คุณบอกว่าต้องใช้เวลา นี่ใช่ไหมที่คุณบอกว่าล้มมวยทิดแมนคุณต้องเข้าใจนะ คุณจะทำตามที่ผมบอกทุกอย่างไม่ได้บางอย่างมันก็ต้องมีพลิกแพลงกันได้หน้างานจริงเป็นยังไงคุณต้องอ่านให้ออกวงการนี้ถ้าอยู่เป็นเหลือทุกคน พอเถอะคุณอย่าพยายาม คุณปล่อยผมไป ผมจะปล่อยตัวประกันแล้วผมจะกลับไปขายปลาช่อนแดดเดียว เอาล่ะทิดแมนถ้าคุณขายในเฟซแล้วมีปัญหาหรือในสนามนายอาจจะไปเจอคนลั่วง่ายพอขายแล้วมวยพอหิวลูกค้าก็ดันระแวงว่าเก๊บอกไปกดเงินแล้วก็หายไปเลยนี่คือตัวเลือก นั้นเสาร์อาทิตย์นายออกต่างจังหวัดเอาพระไปวางขายงานประกวด ที่นี่ผู้คนหลากหลายเดินสายมาจากทั่วสารทิศจะฝึกให้นายแข็งแกร่งขายแล้วจบกัน ทำไม ทำไมผมต้องเลือก โอ้ไม่ ผมว่าคุณดูเครียดไปนะ เรากำลังช่วยคุณบางทีการที่คุณได้ไปงานประกวดคุณจะได้ไปค้างคืน คุณจะได้ไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาคุณจะได้ไปเจอเพื่อนคุณจะได้กินเบียร์คุณจะได้เล่นไพ่กับเพื่อนเซียนด้วยกัน หรือตอนดึกคุณอาจจะไปเที่ยวต่อไม่ต้องมีอะไรมากดดันคุณคุณจะเป็นตัวของคุณเอง บางทีคุณอาจจะดีขึ้นนะผมว่าสภาพจิตใจของคุณตอนนี้มันไม่โอเค คุณควรได้ปลดปล่อย คุณคงไม่ได้เครียดเรื่องขายพระไม่ได้อย่างเดียวใช่ไหมทิดแมน คุณมีอะไรอึดอัดอยากจะบอกผมไหมเราช่วยคุณได้นะ โอ้ไม่ไม่มีใครช่วยผมได้ คุณเชื่อใจเรา ค่อยๆพูดออกมาเราจะสั่งให้สำนักข่าวทุกช่องที่อยู่ที่นี่หยุดถ่ายทอดสดสัญญาณทันที ผมทำไม่ได้ผมทำอย่างนั้นไม่ได้ผมไม่สามารถไปงานประกวดแบบเขาได้ เมียผมคงไม่ให้ไป แค่ทุกวันนี้พรรคพวกโทรมาตามออกไปซื้อพระบ้านพวก เธอก็โทรตามเป็นสิบสาย รับโทรช้าก็ว่ามีพิรุธ เธอก็ขอคอวิดีโอเปิดกล่องตลอดผมก็ดิกอะไรไม่ได้เลย ผมอยากจะไปกินเหล้ากับเพื่อนบ้างบางครั้งมันก็ต้องมี connection กันบ้างกินเหล้ากันไปคุยกันไปจะได้ปรึกษาลู่ทางทำมาหากินซื้อขายพระกันได้ กระชับความสัมพันธ์กันไว้พรรคพวกมีของเขาจะได้แบ่งให้ แต่เธอก็ไม่เข้าใจ โทรเล่งตลอดโทรจิกเป็นร้อยรอบถึงตั้งแต่เพื่อนอนุบาลเอะอะให้เปิดกล้องหาว่าจะไปมีกิ๊กขอตามไปทุกที่จัดการสังคมของผมทุกอย่างแต่เงินนี่ขอจังแต่ไม่ให้ผมทำหาอะไรเลย ให้ขายพระอยู่แต่ในบ้าน ในโทรศัพท์ลูกค้าเดิมๆสังคมเดิมๆเอาละ ฉันเข้าใจนายแล้ว คุณว่าไงอ๊อด มนต์ดำปล่อยเข้าไปอย่าตัดสัญญาณ แล้วให้สำนักข่าวทุกช่องรายงานข่าวนี้ทันที เดี๋ยวนี้ภรรยาผมกำลังดูถ่ายทอดสดอยู่ โอเค เราจะปล่อยคุณไปทิดแมน